ไม่สามารถถ่ายรูปเกียร์ที่เขาคิดให้เธอนะ ไม่สามารถถ่ายได้ ถ่ายได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
แรงมาก ไม่น่าจะทัน
เป็นไงมินเขาเรียกว่านานๆอยากเจอก็ได้เจอ ได้อยู่ ใช่ มินเขาบอกแล้ว
เดี๋ยวหยุดเปิดออกมา
เจอกันหาดใหญ่
อย่าเปิดออกมานะเมื่อกี้
อย่าลาดูนะ อะไรอ่ะ
อย่าเดินมาบ่อย
มันมาดูหลังพี่กันนี่ตายห่า
แซงไปไหม
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหอะไรขนาดนั้นน่ะ แกล้งอ่ะ แกล้งเกิน นี่มาแล้วมั้งลูก ตกใจแล้วนึก